มึงซื้อแล้วบ่เลขบ่ว่า
เออ
ว้าย
บ่แล้วว่าซั่นมันบ่ว่าจังไดอีกต่อไป
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางของแม่ยามดี งวดที่ผ่านมา มาสองเถื่อสามเถื่อพอเห็นเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับผม บ่ฮู้ ว่าเพิ่นไปทางใดเนาะครับเนาะก็เลยบ่มีคลิปงวดที่ผ่านมาเอางวดนี้มาตามต่อครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าว่าคุณแม่เพิ่นสิฝันอีหยังเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมมักกะจัดขัดกระพาน คันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับเด้อสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ แม่ยามดี วันนี้จะได้ตัวไหน ไปฟังคุณแม่เพิ่นสิเว้าสู่ฟัง ครับ เอฟ ซี ครับผม เพิ่นได้ตัวใดมา ฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ขั้นในฝันเนี่ยโป๊ะเลยครับ เอฟ ซี ครับผมของคุณแม่นี่นะครับเนาะ ขั้นในฝันยามไหนนี่เข้าทุกงวดครับ แล้วก็เลขธูปก็เข้านะครับเนาะ อืม อืมบ่ฮู้ว่าเลขธูปงวดที่แล้วคุณแม่เข้าตัวใดครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่ามาบ่พอเจอกับคุณแม่จักเทีย นะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ขอย้ำครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ไป
สิได้ความฝันนี่แหละวะ อาจารย์พานเนี่ยซั่น
อ้าว
ไปเก็บเห็ดจังไดแม่มันบ่แม่นยามเห็ด
ฝัน
โอ้ฝันดิ
เอาฝันเตี้ย
โอ้
ก็ฝันแม่เตี้ย
ความฝัน
เออ
เออ
ที่มาว่าซั่นมาเลขมันจะบ่หาศูนย์บ่
เออ ป
ซั่นบ่คือ
โอ
าโถ
้
ตัวซั่นว่าหั่น
อ่า
ไปซื้อเขาก็บ่ขายให้ดอกว่ามันนั่นก็ได้บ่ได้
อ่า
ซื้อเบิดอำเภอเขาก็บ่ขายให้
บ่ได้ดิอยู่นำนี่ก็มาคืนเขาซื้อแล้วก็มาคืน
โอ
ซื้อได้แต่ว่าเขาขึ้น
้
เออบาทนี้ซุ่มนึงว่าไข่เครื่องนึงบ่เอาแม่นแล้วว่าซั่น
อ่าอ่าเขาเสียยี่ห้อเตี้ย
เออ
เออ บ่ได้ก็บ่เอาซั่นน่ะ
อืม
อืม
โอ
โอ้เสียดาย้แท้ว่าซั่นน่ะ
อ่า
ได้แต่สี่ศูนย์บัด
เออ
อ่า
บัตรที่ศูนย์เขาบัตรให้
สี่ศูนย์เขาให้อย่างเดียว
โอ
เออ
บ่อันแล้ว
้
เออ
อืม
เออแม่ได้ก็ว่าแต่ มันได้เครื่องเดียวกับ
อ่า
เออ
เขาบ่
เดี๋ยว
ขายเออเขา
เขาปันนกลูกเนาะแม่เนาะ
อืมน่ะเขาว่าว่า เศร้าซื้อซะเป็นยังไงเนาะ
เออเขาติเป็นเลขสิเตี้ย
ราคาเพีย เต็มไว้อันไว้ให้เครื่องนึงโอ้
เออ
ย
ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ดีกว่าแม่เลยชั่วเลย
อืม
มันผัดบ่ได้ไปอำเภอลังเทียก็ได้
เนาะ อ่าอ่ามันมันมันก็คือเดินทางไปเตี้ย
เอา เอองวดของหันก็ว่ามันแม่ไปหาซื้อเลขในอำเภอว่ามาสามเทียกับ
อืม ไป บ่
อ่ามากกว่าเห็น
พ่อวันนี้ไหม
ไปคน
จักเสีย
เออ
คนตาย
โอ้ไปงาน
ไปเฮียนดีเปิ้นบานนี้กับมือนั่นกับ
อืม
อ่า
มันต่อมากับมัน เที่ยวไปละว่าวัดนี่ก็เพิ่นก็มาจูดศพก็ไป
เออ
ต่อมานี่ก็มัน ไปกินดอง
อ่าอ่า
ว่าน่ะ
ภารกิจอะไร
ไปเผาคนห้องนี่อีกผู้หนึ่ง
อ่า อ่าทั้งทุกข์ทั้งโศก
เออ
อืมธรรมดาแม่เอ้ยเกิดแก่เจ็บตายเนาะ
ผู้ยาม ผู้ยามบ้านขี่รถลงรถ
อืม อืม
บ้านพี่สุวรรณตายกับพี่น้องกันน่ะ
อื
เออ
ม เก็บเห็ดไว้ตีก่อนจุงพุนอยู่ว่าติ
เออโอ้ยขอสิได้ค่ะวัดนี้
อืมคันฝันได้คักๆก็ได้ติ
ฝันก็บ่ฝันหลายฝันเท่านั้น
คันหาบ่ได้ติ
อืม
ก็เป็นสิสั่งทางเนาะแม่เนาะ
มันเศร้า
ไปหาลอตเตอรี่แล้วแม่
บอกว่าแม่สู้เศร้าขายเนาะ
อ่า
เขาถือยามตรงนี้มาขายเสร็จแล้ว
เอออย่ามา
เออ
ซะ
เฮ็ดให้พ่อสนิทติ
เออบอกกันทีละแม่
นักเลงบ่แท้ตอนนี้ติ
เดี๋ยวจะสร้างไว้ไปให้ห้าวว่าถือมันเก็บเต็มนี่นะ
อืมอืม
ก็ถือว่า
โอ้
บัดยามสิได้จะมันสูงหูคักกว่าดิ
คือปากจัก
อืม อืมเอางวดนี้เป็นจังไดแม่มีเข้าโค้งไปงวดวันที่หนึ่งมีนานี่
โอ้ย งวดนี้ก็ ฝันเห็นแต่คนตายละงวดนี้ก็ได้
ว้าย
อืม โอ
ฝัน้เห็นอันปูอยู่วัดผู้หนึ่งปูแต่โดนคนตายแล้วล่ะตายแต่โดนแล้ว
เออ
เอาเพิ่นตายความจริงกับเพิ่นก็ตาย
เออความจริงเพิ่นก็ตายตายแต่โดนแล้ว
อืม เออ
อืม
ก็ฝันเห็นอันไทเฮียนนั่นน่ะก็ตายอีกก็
เออ
บัดขึ้นมาตั้งไหนบนในตู้
อืม
ตู้ตู้เกียร์
ตายขึ้น
อืมขึ้น
ในฝัน
มาดึงคอย
ดึงขา
เออ
ว้าย
ตู้ซ้ายตู้
อืม
อืม
มันก็สิตีว่าจังไดจังว่าว่า
เพิ่นมาดึงขาบ่แม่
อือไปขี่รถไปสองคนมาสันบานี่แล้วมาดึง
ว้าย อ้อ
ดึงรถดึงอันเท่าคอยไว้นะ
อืม
อืมบ่ให้ไป
จะเฝ้าไปจะเฝ้าไปแล้วสั่น
ว้ายรถคันใดล่ะแม่
รถแต่เป็นรถคือจังรถอัน
อืมรถอยู่เรือนบ่แม่
รถ บ่บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นรถข้ามทุ่งนี่ถ้าเป็นรถอีอี
อืม
อีทานี่รถมันตัวใดเจ็ดแปดถึงมันยังบ่
รถปืน
อืมไปกับมันกับ
โอ้ซ่อนรถผู้อื่นไปดิ
เออเออ
โอ้
โอ้คุณพ่อมาล่ะ
โอ
นุ่ง้แต่ส่งเสียปะนุ่งมาสั่นตู้
เออ
รถ
โอ้
โอ้รถแม่ขี่รถไปกับผู้อื่น
เออไปสองคนซ้อนกันไปไปนั่นละ
อาๆ
อืม
โอ้ผีมาดึงไว้
ไปพ่อเออดึงไว้
อืม
มึงซื้อหรือบ่เลขบ่ว่า
เออ
ว้าย
บ่แล้วว่าสั่นหันบ่ว่าจังได้อีกต่อไป
อืม โอ้
เออ
ผีถามบอกว่าซื้อเลขมั้ง
เออ มึงซื้อเลขหรือบ่ว่าสั่น
เออ
ดึงรถไว้
เออ
อืม
เอ้า สิบ่ซื้อตัวใดสิบ่ถามแม่
ว่าเขาว่า โอ้ยทั้งยานเนาะ
โอ้ <laughs> ในฝันก็ย้าน
ไปกลางคืนเนอะไปกลางคืนเมื่อทั้งยาน
อ
อื
ม
ไปกับอีนี่ละนี่ที่ท้า
ืม
อืม
โอ้
แล้วว่าเขาว่า
ทะเบียนรถเพิ่นตัวใดบัดนี้
ว่ามันเจ็ดแปดว่ะ
โอ้
คือรถมาวันเจ็ด
เอาผู้คนตายดิแม่อายุหลายปานใด
โอ้ยแปดสิบตัวแต่ปะน้อง
อืม
โอ้ผู้ตายก็แปดสิบกว่าแล้ว
แปดสิบ แปดปลายแล้วเออ
ดึงรถไว้นะดึงรถไว้สิบ่อยู่แล้วบ่ดึงรถไว้
เออ แม่นอายุของหยองแล้วนะ
แล้ว โอรญาณเขา
เออ
โอ้แม่อะไรค่าได้ย่าน
เออข้าแต่ญาติว่าจะถามต่อเขาบ่กล้าถามแล้วเนาะว่าคนผู้นี้เราตายแล้ว
อืม
เออ
ก็ เสียบ่นุ่งนุ่งแตะสุก
อืม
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 ว่า จักสิว่าจังได๋ล่ะ ฝันเห็นปู่นั่นก็ตายคือกัน
อ่า
ปู่ลี่
เออ ฝันเห็นปุรีอีก
เออก็ตายไอ้ผู้นั้นก็ตายแล้วตักมีแต่เห็นแต่คนตายมันสิมีศูนย์อยู่พ่อว่า
อืม อืม
อ่าศูนย์มาอีกบ่แม่
สิมารู้จ้ะ
อืมศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์
เออ
เลือกนางไปอีกบาทนี่
สามศูนย์สี่ศูนย์บางหันทั้งสามศูนย์สี่ศูนย์พักกันออก
เออ เออ
อ่า
จนวิน
จนวิ่ง
เออเลขห้าศูนย์นี่ เออ
ตื่น
โอ้
ตื่นยังซื้อเจ็ดแปดผุดผุดกับแปดแปดมัน
อ่า
เออ
ออกเจ็ดเจ็ด
เจ็ดออกเจ็ดเจ็ดโอ้
<laughs>
ย
โอ
ตาย
เออเออ
้
ว้าเสียดหน้าเสียดหลังบ่
เออ
เออ
ใกล้ๆน่ะ
เอาแม่คิดตัวไหนงวดนี่แม่คิด
ที่ซื้อตัวไหน
เลขฝันนี่ อ่า
ซื้อใส่ศูนย์บ่
อืม
มีแต่คนตายพระก็ตายคนก็ตาย
เออ เออ แต่ว่านั่งตัวโตโตชื่อว่าหันมีสามศูนย์กับสี่ศูนย์ชื่อว่า
อืม อ่า
อืม
บ่ทันออก
ครับ
อยู่นี่
อ่า เออ
ก็จุดถูกมันได้แปด
เฮ้ยเลขถูกก็มี
แปดเจ็ดหนึ่งมันแตกครึ่ง
โอ
โอ้พาเค้รื่อง
เออคอยไปเบิ้งมันหลดเป็นพาลงมา
อืม
เมื่อเขาจุดแล้วเขาขึ้นไปจากหัน
อ่า
จากหันลงมามันหลดพาเครื่องแล้วหันเลขแปดมัน
เออ
ว้าย
มันพาเครื่อง
อืม
อ่า
เห็นเป็นก็คือเลขสามนี่แหละอยู่ฝ่ายหนึ่งว่ะ
เออ
อ่า โอ้เลขแปดพาเครื่อง
เออมันพาเครื่องลงหมดนะ
เออ
อืม
ต้องสุดพุ่น
อืม
มันเห็นพ่ออัน แปด ป้ามันแปดแล้วครับมันงับเข้ากันก็ได้แปดเจ็ดหนึ่งนี่นะ
อ่าอ่า
โอ้แปดเจ็ดหนึ่ง
อืม ว่ามันหนึ่งเหลือข้างใต้
โอ้
นี่ละเท่านั้นแหละ
อืม
โอ้เลขทูป
อืม
เอาก็ตรงกันกับอ่าเลขมอไซค์ตัวไหนก่อน
อืม เจ็ดแปดอ่ะ
เฮ้ยตรงกันตัว
เจ็ดแปด
เออเจ็ดเอ้าก็ตรงกันตัวแม่
เออ ตรงกันตัว
จังหวัดตัว
อืม
เออ
แต่ว่าตัวแม่เห็นคือแปดเจ็ดหนึ่งบ่
ดึง
อืมไปเจ็ดหนึ่ง
อืม
โอ้เลขทูปด้วยพี่น้องเลขทูปปูตาเพิ่นเนาะแม่เนาะ
อืม
ว่ามันสี่ศูนย์ ศูนย์สี่หนึ่ง
อืม
โอ
เนาะว่างวดว่า
้
แต่เลขอายุผู้คนตายนี่คือเจ็ดแปดบ่แม่
บ่มอไซค์อีนี่
โอ้เลยเจ็ดไส้เอามอไซค์
เออ
อืม
อืมเจ็ดแปด
ผู้คนตายจังมันเท่าไรแปดเท่าไรก็ก็จำไม่ได้หรอก เขาก็เท่า เติบแล้วล่ะ
เอา ครับ เอฟซีครับผม
แปดสิบกว่านี่
อ่า อายุคนตายมาดึงมอเตอร์ไซค์ถามว่าซื้อเลขหรือยังวะท่าน
<laughs>
เออ
จักสิได้เลยไปบ่
ทางคุณแม่ข้าแต่ย่านอยู่เลยบ่กล้าบ่ได้ถามจักคำเลย
เลขสูบแปดเจ็ดหนึ่ง
เออ มาแปดเจ็ดหนึ่ง
อืมอ่า
ถ้าบ่แม่นหนึ่งหนึ่ง
ครับผมอืม
อ่ะเห็นคนตายพี่น้อง
อืม
มันสิแม่นมันสิมีศูนย์
อ่า
เออ
อ่า
ดูดิ
ที่มีศูนย์มีหนึ่งหมดดิ
อืม
เอา เอฟ ซี ก็ไปพิจารณาเบิ่งนะครับ
บ้านเลขที่แล้วบ้านเลขที่แล้วก็หาหนึ่งวะ
โอ
อื้ ม
บ้านเลขที่ตูน
อืม เอา
มันออกแล้วที่หาหนึ่งก็
ครับแม่นครับผมอืม
อืม
นี่แล้วเนี่ยมันมันออกมาคือ
อื
อืม
บ่ได้แล้วบ่มัก
ม
อืมเอา นี่น้องแม่
เอา
อืมฟิว
มันปิวอืม
อ่าแคปหน้าจอเพื่อพี่น้องเด้อ
ครับผม อ่า
เลขถูกเขาเลขมอไซค์
เอาแมน
ครับ
ตรงกัน
ครับผมอืม
อืม
อ่ะ
ฝันบ่ฝันหลายดอกหวดบ่หันกับคือกันล่ะฝันบ่
อ่าสุกๆมันๆครับผม
ครับโชคมาลำรวยเป็นเศรษฐีครับผม
อืม เอา